ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> คุณธนพัฒน์บอกว่า คุณตาน่ารัก ไม่เหมือนที่บ้านผมเลย แล้วก็กดสติกเกอร์มายิ้มยิ้ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ข้าวคุณตาเสร็จแล้ว
แล้วแต่
อยู่ในเวฟ เดี๋ยวเอามาให้คุณตาทาน อุ้ยอุ้ยร้อนร้อน
เอาน้ำมัน
หมูหยอง
อืม
พ่อเวลาพ่อจะโรยหมูหยองพ่อต้องยื่นมือมาเยอะๆนะ
อืมมันมองไม่เห็น
ไม่งั้นมันไม่ลงชามมันไปตกตรงกางเกง
มันมองไม่เห็นตัว
ไม่ใช่พ่อต้องเข้ามาใกล้ๆโต๊ะไง
อืม สายตาไม่ค่อยดี
พ่อต้องเข้าไม่ใช่พ่อต้องเข้ามาใกล้ๆโต๊ะไงเนี่ยเออมาติดๆนี้เลยอ่ะ
อืม อืม
ถ้าพ่ออยู่ห่างไกลแล้วพ่ออย่างเงี้ยพ่อยื่นอย่างเงี้ย พอปล่อยออกมาปุ๊บร่วงลงหมดเลย มีฟักทองด้วยนะ
อืมไปซื้อมาเมื่อไหร่
นี่แม่ซื้อมาเมื่อเช้าก็เลยเอาไปนึ่ง มีฟักทองนึ่งให้คุณตาด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะ
ไปซื้อเท่าไหร่รู้ข้าวสอง
ซื้อเมื่อเช้าไงตอนไปซื้อกับข้าว
ซื้อมาเท่าไหร่แล้วซื้อซื้อไทย
ซื้อมาชิ้นหนึ่งยี่สิบบาท
เท่าไหร่ เออเดี๋ยวให้
แล้วก็มาหั่นซอยนึ่งให้คุณตา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เงินยี่สิบบาท
<laughs> แม่เขาซื้อมา
อืม
ก็เลยมาซอยหั่นนึ่งให้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน
ซื้อต่อ
วางไว้ เพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อเพิ่งขึ้นจากหม้อเมื่อกี้นี่
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ
โอ้
ขอบคุณมาก
โห ทอดกลางวันแล้วก็
กินหมดป่ะเนี่ยไม่หมดอีกแน่เลย
อืม หมดหมด
ฮะ
หมดมันมีหมูมันมีหมู
โอ้ โหถ้าหมดก็เก่งมากมาก
มันกินอร่อย ใส่เลยใส่ไก่
ลูกชิ้นปั่น ไก่ มีไก่ชิ้นหนึ่ง ไก่ ไก่ ไก่ในต้มจืดอะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่หนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่สองท่านค่ะ ถ้าลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะติดตามกลับทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ คุณตาชูสองนิ้วอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตาทานข้าวนะคะ คุณตาจะได้ทานข้าวหมดถ้วยเลย <laughs> จะข้าวเต็มชามก็เหลือข้าวก้นชาม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมาเอ่ย
อืม
ไอ้ยะยะ ไอ้ยะยะแม่เขาไปแล้ว ใช่จ้ะ <laughs> พี่หนุ่ยไม่ไปอ่ะ จ้า
ทั้งวันละ
จ้า
ทั้งวันละ
ไปย่าอยู่นี่
ถึงเย็นละปมาฮะมายัง
จ้า
มาถึงยัง
ฮะ
ได้ยังมา
อยู่ใต้โต๊ะพ่อไง
ไหนอะ
อยู่ใต้โต๊ะพ่อไงเด็กน้อยเด็กน้อย สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณธนวัฒน์นะคะ ที่คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตากำลังกินข้าว มื้อกลางวันกินคนเดียว คุณยายไปกินเลี้ยง <laughs> คุณยายไปกินเลี้ยงผู้สูงอายุนะคะ คุณตาอยู่บ้านคนเดียวเลยกินข้าวคนเดียว
อันนี้เกลี้ยงมัน
กินข้าวเลยพ่อ
มา อันนี้
จ้า